มาครับพามาส่องอัปเดตนะ FIFA 23 ในวันนี้นะครับต้องบอกว่า มาค่อนข้างเยอะเลยนะ วันนี้อัปเดต นะมาเริ่มที่ Objective ก่อนเลยนะผมวันนี้มี Daily Login Upgrade เข้ามานะครับ Daily Login Upgrade เข้ามา ต้องบอกว่าแพ็คไส้ในค่อนข้างดีเลยนะ ไม่อยากให้พลาดนะตรงนี้อยากให้ ทำกันทุกวันนะครับมันจะมาให้ทำวันละครั้งวันละครั้งนะครับต้องเข้ามาทำทุกวันนะช่วงนี้ บอกเลยเห็นไหมดูแพ็คไส้ในดิ ค่อนข้างดีเลยเห็นไหม84 บวก 83 double upgrade 80คูณ5 84 แลโกนะครับ83 double อีกแล้วเห็นไหม81คูณ11 ก็มีนะครับ 83คูณ10 ก็ยังมีนะทำครบ 12 ครั้ง นะครับผม โห เนี่ย84คูณ5นะครับ และแพ็คทำครบหมดได้ 85คูณ3ไปอีก นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะ ยังไงก็เข้ามาทำกันด้วยนะครับ แค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้นเอง นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู SBC นะวันนี้มีอะไรกันบ้าง <coughs> นะ KAKA Prime วันนี้นะครับเข้ามา 1 ตัว แล้วก็มีซอง 83คูณ10 นะฮะ นะแล้วด้านหน้า SBC เริ่มกลายเป็นช่วง Team of the Year แล้วนะครับ มันเข้าใกล้มาแล้วเรื่อยๆนะฮะส่วน Daily Login Upgrade ก็นี่เลยนะพี่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไป นะครับ มันมาให้ทำวันละ 1 ครั้งนะ เดี๋ยวผมดูให้ว่าทำยังไงบ้าง ใช้การ์ดทองแดง 1 ใบเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะ เข้ามาทำมันด้วย นะครับ ส่วน 83คูณ10 เนี่ย ดูค่าทำให้ก่อน นะ เรียบร้อยแล้วเห็นมีคนบ่นว่าไม่อยากให้ใช้การ์ดดำนะครับ ไม่เหลือฮะ EA บอก นะใช้ rate 84 ครับ กับการ์ดดำ1ใบ แล้วก็ใช้นักเตะ rate 85 บวกเนี่ย 3 ตัว โอ้โหซองนี้ผมว่าตอนนี้เนี่ย นักเตะ 85 ราคาน่าจะพุ่งจัดเลยนะ ราคาน่าจะพุ่งจัดเลยนะ rate 85 โอ้โห แล้วใครที่ถือใครที่การ์ดดำไม่มีย่อยแล้วเนี่ย ซองการ์ดดำที่ได้จากฟุตแชมป์ก็อาจจะต้องเปิดแล้วหรือเปล่า นะครับ ซองนี้นะ แล้วมันบอกว่า <coughs> มันจะรีกลับมาให้ทำอีกใน 11 ชั่วโมงด้วยนะครับซองนี้ 83คูณ10 นะ อ่ะทีนี้เรามาดูKAKA กันบ้างนะค่าทำเป็นยังไงบ้าง นะใช้อันนี้ rate 84 1 quest 86 นะ87 แล้วก็ 88เหรอ โอ้200,000กว่า 300,000กว่า มี400,000แล้วมั่ง2 quest นี้ นะครับ500,000กว่า โอ้ ก็ราวๆ600,000น่ะ นะครับราวๆ600,000นะสำหรับKAKA แต่ช่วงนี้ตัว rate ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ค่อนข้างแรงอยู่ แต่มันมีเวลาให้ทำทั้งหมดเนี่ย79 วันเลยนะ ค่อนข้างนานอยู่ นะตอนนี้เนี่ยคือใครอยากจะใช้KAKA เนี่ยก็ต้องเวอร์ชันนี้แล้วนะครับ ตัว base กับตัว mid เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ ต้องเป็นตัว Prime นี่แหละ นะครับ นะ KAKA เนี่ย skill move 5เท้า 4 ดาวนะ work rate เป็น high medium นะตำแหน่งเป็น CAM อย่างเดียวนะ เปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้ นะ ก็ตัวนี้ก็คืออย่างแรกคือความเร็วค่อนข้างดีแล้วนะ91 นะ finishing 85 นะส่วน passing ตอนนี้รวมๆ 88 นะ vision เยอะนะ short pass เยอะ นะครับ dribbling เนี่ย 92 นะ agi 88 ตรงนี้อาจจะไม่แน่นมากกับ balance ที่ 86 เห็นไหมตรงนี้ก็อาจจะไม่เยอะนะ ความคล่องตัวอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ แต่ว่าเลี้ยงบอลครองบอลดีเลยเห็นไหม ball control dribbling เยอะ นะ stamina 87 นะส่วน trait เนี่ยมียิงปั่นมี flair speed dribbler playmaker แล้วก็ technical dribbler นะครับสำหรับ KAKA นะราคาก็ราวๆ600,000นะผมตีให้เมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูเป๊ะๆให้ก็ได้อีกที นะครับ เนี่ยแหละ ถ้าใครอยากใช้ KAKA ตอนนี้ผมว่าก็ต้องเวอร์ชันนี้แหละ นะเวอร์ชันนี้เลย นะครับ โอ้เอามาเดี๋ยวผมพาเข้าฟุตบินทีหนึ่ง <coughs> นะครับไปดู KAKA กัน นะ ไป KAKA เห็นไหมราคา SBC 604,000นะครับ ตรงนี้ 604,000เลย นะ KAKA ตัวนี้เนี่ยก็ ผมว่าถ้าเคมีผมจะลองไปทางแบบ Hunter ไหมผมว่านะ ดูแล้ว เขาใส่อะไรกันนะ Finisher Hunter Hawk Finisher เหรอ ไม่ผมว่า Finisher ผมไม่ชอบ ผมชอบ Hunter มากกว่า นะผมจะได้ความเร็วมันไปให้มันสุดไปเลยนะครับ KAKA ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะตำแหน่งปีกแล้วก็กลางรุกนะตำแหน่งหลักมันถามว่าเล่นหน้าได้ไหมก็เล่นได้ นะครับแต่ว่าตำแหน่งหลักผมว่าให้เป็นกลางรุกก่อนเพราะว่ามันจ่ายบอลดีมี playmaker นะฮะมี skill move 5นะหรือจะไปปีกก็ได้นะความเร็วมันก็ค่อนข้างดีแล้วด้วยนะสำหรับเวอร์ชัน Prime นะเวลาเยอะๆเลย 70 วันเนี่ย ผมว่าทำกันได้ไม่ยากช่วง Team of the Year เราเปิดแพ็คก็รัวๆ มีตัวทำกันอยู่แล้ว นะครับ เวลาเหลือๆเลยนะครับ KAKA ผมว่าถ้าใครอยากทำผมว่าได้ใช้กันทุกคนแหละนะได้ใช้กันทุกคน นะได้ใช้กันทุกคนแน่นอน ถ้าใครอยากทำนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว rate ตอนนี้ว่ามันราคามันไปยังไงกันแล้วเนี่ย นะ โอ้โห 85 12,000แล้วเหรอ นะครับ12,000แล้วตัว85 12,000 13,000ผมว่า12,000ไม่น่าซื้อได้แล้วล่ะตอนนี้น่าจะมี13,000ไปกว่าแล้วนะครับ โอ้โห นี่แหละช่วง กำลังใกล้ช่วงที่แบบว่าช่วงนี้คือคนมันดองแพ็คใช่ไหมถ้ายิ่งใกล้ช่วงที่คนใกล้จะเปิดแพ็คเนี่ย มันก็ตัว rate มันก็จะราคาเป็นอย่างนี้แหละครับ นะราคามันจะแพง นะเดี๋ยวดูราคาตัวrate 83ให้นะว่าเท่าไหร่เนี่ยครับซองละ50,000นะตรงนี้ซองละ50,000 แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าต้องซื้อทำเนี่ยน่าจะเกินนะ 50,000 นี่ไม่น่าไหวนะ ดูแล้วนะถ้าต้องซื้อทำ นะครับ แต่ซองราคา 50,000 เนี่ยเปิด 83 คูณ 10 ผมว่าโอกาสคุ้มเยอะนะ โอกาสคุ้มน่าจะเยอะ นะครับ83 คูณ 10 เนี่ย นะกับราคาซองแค่ 50,000 ว่าโอกาสคุ้มเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องซื้อทำเนี่ยก็ต้องบอกว่า น่าจะมีเจ็บตัวกันเยอะอยู่ นะครับ โอเคนะสำหรับอัปเดตวันนี้ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม